สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Nunny NB. Channel นะคะทุกคนวันนี้มาตามคำสัญญานะคะพาเข้าครัวอีกแล้วเห็นไหม วันนี้จะพาทำไก่ต้มน้ำปลาค่ะสูตรง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะทุกคนอร่อยด้วยทำขายได้ด้วยนะคะทุกคนสูตรนี้อร่อยจริงๆไปชมกันเลยจ้าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนผสมเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง อย่างอื่นเลยนี่ค่ะไก่ไก่ตัวนี้ประมาณครึ่งโลเอ้ยไม่ใช่สิโล ครึ่งโลเกือบเออโลครึ่งค่ะนี่ค่ะตัวหนึ่งนะคะเราใช้เป็นไก่ตัวเนาะวันนี้แล้วก็มีน้ำตาลกรวดจ้าใครจะใส่เป็นน้ำตาลอะไรก็ได้นะคะ นี่เลยขาดไม่ได้คือรากผักชีชาพริกไทยเม็ดนะคะกระเทียมแล้วก็ข่าเอ้ยไม่ใช่ค่ะขิงค่ะ <laughs> พูดผิดตลอดเลยขิงแว่นนะคะทุกคน นี่จ้ะ น้ำมันหอย รสดีอันนี้รสดีนะคะทุกคน <laughs> เขียนชื่อไว้ด้วยแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำปลาแล้วก็ซีอิ๊วดำแล้วก็น้ำสะอาดนะคะไปดูวิธีการทำเลยจ้าก่อนอื่นเลยใส่ส่วนผสม ใส่เครื่องลงไปก่อนนะคะ น้ำตาลกรวด ส่วนผสมนี้เรากะเอานะคะทุกคนเราไม่ต้องซีเรียสเนาะ ว่าจะต้องเท่าไหร่ รสดี ช้อนครึ่ง เราอย่าเพิ่งเปิดเตานะคะทุกคน น้ำมันหอย ทัพพีครึ่งนะคะ คือมันเราต้องใส่เยอะเพราะว่ามันจะได้ balance กับน้ำเรานะคะ ซีอิ๊วขาวสองทัพพี จะใส่เกลือเพิ่มก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราไม่ใส่เนาะ น้ำปลาสองทัพพีค่ะ น้ำปลาแท้ ตราเมกาเชฟนะคะที่ใช้ นี่ เปิดไม่ได้ ซีอิ๊วดำนะคะทุกคนมันเป็นซีอิ๊วดำหวานนะปกติแล้วอยากได้แบบ เป็นซีอิ๊วดำเอ่อที่ดำแท้นะคะ หนึ่งทัพพี หนึ่งทัพพีนิดหน่อย แล้วเราใส่ไก่ลงไปค่ะ นี่จ้ะ ฉุกเฉินนิดหน่อยนะคะทุกคน เสร็จแล้วเติมน้ำเลยค่ะ เราใช้น้ำหนึ่งลิตรนะคะทุกคนแต่บางคนถ้าใครจะให้มันท่วมไก่ก็ได้นะแต่เราแค่นี้คือโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมากลับไก่อีกทีหนึ่งเอา เปิดเตาเลยจ้ะ ใช้ไฟ อ่อนนะคะใช้ไฟกลางถึงอ่อนนะคะ ตุ๋นอย่างนี้นะคะสี่สิบห้านาทีแต่เดี๋ยวเราจะ มากลับไก่อีกทีหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะสี่สิบห้านาที ในระหว่างนั้นในระหว่างสี่สิบห้านาทีเราจะมาดู มากับกับด้านไก่อีกทีหนึ่งนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้วเนาะจะเป็น ก็ไก่ต้มน้ำปลาเราจะได้ที่แล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้ที่บอกไปว่าต้มสี่สิบห้านาทีสี่สิบห้านาทีคือหลังจากที่น้ำเราจับเวลาตอนที่น้ำมันเดือดแล้วนะคะทุกคน ตอนหลังจากน้ำเดือดเนาะลืมบอกไป นี่เลยจ้าพร้อมทานนะคะ เห็นไหม เสร็จแล้วค่ะทุกคนไก่ไก่ต้มน้ำปลาของเรานะจ๊ะ นี่ น่ากินไหมเอ่ย เสร็จแล้วนะคะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ไก่นุ่มมากนะคะทุกคน นี่ นุ่มมากนะคะนุ่มนุ่ม นี่จ้ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะเห็นไหมคะไก่ต้มน้ำปลาง่ายๆเลยจ้าบาย Nunny บ๊ายบาย